สวัสดีค่ะ หนูนางสาวธนิสราชูบัว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและประธานแม่บ้านมหาดไทยค่ะ ได้มาเยี่ยมหนูและก็ครอบครัวค่ะ วันนี้หนูรู้สึกดีใจและก็ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ค่ะ แล้วก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ว่าได้เมตตาให้โอกาสหนู แล้วก็ได้ให้หนูได้รับทุนการศึกษานี้ทำให้หนูช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว แล้วก็หนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนให้ดีให้แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็กลับมาตอบแทนสังคม ตอบแทนคุณแผ่นดิน ตอบแทน พระมหากรุณาธิคุณที่ได้มอบทุนให้กับหนูครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ นายจาตุพัฒน์สุคง นักเรียนพระราชทานทุนมทสรุ่นที่ สิบสอง ครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังครับ แล้วก็มีความมุ่งหวังที่จะศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ความรู้สึกที่ได้รับทุนพระราชทานมทสก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ครับ แล้วก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ในไม่ว่าจะเป็นทางการเรียนหรือว่าการทำงานในอนาคตครับ แล้วก็วันนี้ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ประธานสมาคมแม่บ้านมหาดไทยมาเยี่ยมที่บ้านก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆ ก็หลังจากจบปริญญาตรีก็จะมาประกอบอาชีพที่สุจริตครับ แล้วก็ตอบแทนบุญคุณของในหลวงรัชกาลที่ สิบ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูทุกภาคส่วนจะเป็นคนดีของสังคมครับ
ผู้ว่านะครับพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาด แล้วก็ท่านปลัดจังหวัดนะครับ ท่านคุณนายท่านปลัดจังหวัด ท่านนายอำเภอมาเยี่ยม น้องนะอันนี้เนี่ยเอาฟอร์มมาจอมาแล้ว
มีบัตรคนพิการใช่ไหมคะได้เงินเดือนแปดร้อยนะ
มีแล้ว ครับ อ๋อได้แล้วนะโอเค
ค่ะค่ะ ขอความช่วยเหลือจากคุณน้าที่จะต้องขนของ
อ๋อ นะเพราะว่าของผมก็สไตล์ตอนเด็กๆก็อย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้อง ลูกว่าไง โอเคนะครับสวัสดีพี่สวัสดีพี่ครับ เยี่ยมน้องนักเรียนทุนของมทสนะครับ แล้วก็ อยากจะมา ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ
ครับ
อ๋อ
ก็ก็เพิ่งมารู้สึกตัวบางคนตัวว่าเออ มันมันน่าจะใช่กันที่ว่าเรากินน้ำ ผมก็คือการอ่า